สวัสดีค่ะ สาวสูงวัยใจมักม่วนค่ะเพื่อนๆจริงๆแล้วเมื่อกี้สาวเพิ่งจะปิดไลฟ์ไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะปิดไลฟ์อะสาวยังไม่ได้ทำการยืดเหยียดหลังจากการออกกำลังกายในไลฟ์มาเลยค่ะ เลยถือโอกาสทำคลิปนี้มาฝากเพื่อนๆเลยว่าหลังจากการออกกำลังกายทุกครั้ง สาวสูงวัยทำการยืดเหยียดประมาณไหนนะคะ เป็นการยืดเหยียดง่ายๆ ตามสไตล์ของสาวเองนะคะเผื่อใครอยากจะนำไปลองทำตามดูได้ค่ะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หลังจากที่เราใช้งานเขามาในช่วงที่ออกกำลังกายท่าโน้นท่านี้ยกเวทหรือว่าทำสควอตหรือว่าทำแพลงแล้วนะคะ ควรจะ เป็นอย่างยิ่งเลยคือการทำการยืดเหยียดนะคะ เราจะเริ่มจากการยืดต้นแขนหัวไหล่กันก่อนนะคะ ยื่นมือมาแบบนี้ค่ะ ล็อกแขนด้านซ้าย ดึงไปด้านขวา หน้าของเราหันไปด้านซ้ายด้วยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 หรือจะจับเวลาเป็น 15 ถึง 20 วินาทีก็ได้นะคะ ต่อข้าง สลับมาทำด้านขวาค่ะ ล็อกแขนด้านขวาดึงไปด้านซ้าย หันหน้าไปทางด้านขวานะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และทำซ้ำอีกสักข้างละ2รอบก็ได้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 สลับมาด้านขวาค่ะ สาวจะพาทำ2รอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ เป็นการยืดต้นแขนหลังหัวไหล่ค่ะ ต่อไปอีกหนึ่งท่านะคะ ประสานมือแบบนี้ค่ะ แล้วหงายฝ่ามือออกไปด้านหน้านะคะ พยายามยืดแขนหัวไหล่ออกไปให้ได้มากที่สุด ให้รู้สึกเหมือนตัวเองมือยาวๆ ยื่นออกไปยืดออกไปค่ะ ก้มหน้าลงนิดน้อยนะคะ จะได้ยืดคอด้านหลังด้วยค่ะ เป็นการบริหารคอไปด้วยนะคะ ยืดคอไปด้วยค่ะ ยืดไป นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ กลับที่ค่ะ ขออีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ เป็นท่าที่2นะคะ ต่อไปท่าที่3ค่ะประสานมือเหมือนเดิมนะคะ หงายฝ่ามือขึ้นเหนือฟ้าเลยค่ะเหนือศีรษะแบบนี้ ยืดไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ ลงค่ะ และอีกหนึ่งรอบค่ะ ยืดค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ อันนี้ยืดนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งท่านะคะ เป็นการทำท่า side bend แบบนี้ค่ะ ยืดสีข้างของเราค่ะ ยืดค้างไว้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ซ้ายขวาก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำรอบที่2เนาะสลับมาทำด้านขวาค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ กลับที่ท่าเริ่มต้นนะคะ ขอด้านซ้ายอีกหนึ่งรอบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15และด้านขวารอบสุดท้ายค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ ต่อไปเราจะหมุนสะโพกนะคะ หรือว่าหมุนเอวนะคะ ไปด้านซ้าย ไปด้านขวาข้างละ8วงค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8สลับค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะขออีกหนึ่งรอบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ8นะคะสำหรับเอวและสะโพกของเราค่ะ ต่อไปเราจะมาดึงหน้าขานะคะ ข้างละ15นับเนาะเหมือนกันนะคะ ข้างซ้าย15ข้างขวา15ค่ะ ดึงหน้าขาก็คือเป็นการยืดกล้ามเนื้อต้นขาตรงนี้นะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สลับมาดึงด้านขวานะคะ ยืดด้านขวากันมั่งค่ะ ดึงส้นเท้าเข้ามาหาก้นของเรานะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ขออีกหนึ่งรอบนะคะ สาวจะเริ่มจากด้านขวาก่อนนะ แบบนี้ค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะคะ แล้วก็ทำด้านซ้ายอีกหนึ่งรอบค่ะ แบบนี้นะ ถ้าใครไม่ไหวหาอะไรเกาะไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 อันนี้เป็นการยืดหน้าขาของเรานะคะ ต่อไปเราจะยืดสะโพกค่ะ ดึงเข่าขึ้นมาหาหน้าอกกอดไว้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นี่นะคะ ยืดสะโพกตรงนี้ค่ะ ดึงด้านขวาค่ะ เป็นมุม นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ขอด้านขวาอีกหนึ่งรอบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ และด้านซ้ายอีกหนึ่งรอบนะคะ โอเค กอดไว้ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ เราก็จะได้ยืดหน้าขาสะโพก ต่อไปเราจะยืดหลังล่างนะคะ ก้มลงไปแบบนี้ค่ะ ฝ่ามือนะคะ ถ้าไหวให้แตะที่พื้นเลย ถ้าไม่ไหวก็แค่เอาปลายนิ้วมือก็ได้ค่ะ พอดีพอดีประมาณนี้นะคะ การทำท่านี้จะได้ยืดแฮมสตริงไปด้วยในตัวค่ะ ก้มเอาเท่าที่ไหวนะคะ บางคนอาจจะไหวแค่นี้ แค่นี้ก็ได้นะคะ ก้มลงไป เราจะรู้สึกสบายที่หลังล่างเลยค่ะ ความรู้สึกมันจะบอกได้เลยว่าหลังล่างของเราถูกยืด หลังเราจะถูกยืดมาด้วยตรงนี้นะคะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่อยๆลุกขึ้นค่ะ ขอสองรอบนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ ค่อยๆก้มลงไปค่ะ รู้สึกสบายหลังยืดลงไปครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 รู้สึกสบายตั้งแต่แฮมสตริงมาจนถึงหลังเลยนะคะ ค่อยๆเงยตัวลุกขึ้นค่ะ ปิดท้ายนะคะ เราจะยืดแฮมสตริงข้างละ 15 นับเหมือนกันนะคะ ทำสองรอบเนาะ สาวจะเริ่มจากด้านขวานะคะ ยืดด้านขวา ดึงปลายเท้าเข้ามาหาตัวค่ะ ขาด้านขวานะคะ จะเหยียดตรงแบบนี้นะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 สลับมาทำด้านซ้ายค่ะ เช่นเดียวกัน ดึงปลายนิ้วเท้าเข้ามาหาตัวนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ สลับมาทำด้านขวาอีกหนึ่งรอบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ความเมื่อย ความเหนื่อย ความล้าจากการทำสควอตทำ side lunge เมื่อกี้จะเบาบรรเทาลงไปเยอะเลยค่ะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ โอเคเนาะสบายสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามายืดข้อเท้ายืดน่องกันสักนิดหนึ่ง ขอเขย่งปลายเท้า 15 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อ่ะมุมนี้บ้าง รอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็เป็นท่าสุดท้ายแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ ลองยืดเหยียดตามดูนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วจะรู้สึกเบาไปทั้งตัวเลยค่ะ สู้ๆนะคะ สาวสูงวัยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะคะ กลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครั้งต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ